สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับลายเกมเศรษฐี เอ๊ะอะไรนะเมื่อกี้ ผมได้มาเจอกับไนกี้ทั้งสองตัวนะ คือหาตัวแบบยากมากกว่าผมจะได้เจอนางแต่ละที ซึ่งตานี้ผมได้เจอนะ แต่ก็ผมก็เลยรีบเอาคลิปมาแบบเอาโทรศัพท์เอา ไมค์มาอัดเลยเพราะผมอยาก เอออยากจะเล่นให้ดูว่าเออมันโหดไหมไนกี้พอ เกรต้าอย่างเราจะเอาชนะได้ไหม ซึ่งเราก็โชคร้ายด้วยนะ เพราะว่าเราได้เล่นเป็นคนแรกเนาะ ก็เลยทำให้แบบ เราเสียเปรียบหน่อยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเราจะทำให้ดูเนาะ เราจะมาอัดให้ดู คือผมไม่รู้ว่าโพไอเขาเรียกว่าโพคา มันชื่ออะไรไอตัวเนี้ย เออไอตัวนี้แต่มันมันล้มไปแล้ว ผมไม่รู้มันล้มเพราะอะไรนะ มันมันอยู่ๆมันตกเมืองผมเองหรือว่ามันฆ่าตัวตายหรือเปล่า ผมก็ไม่ทันได้ดู เพราะว่า ระหว่างนี้ผมก็อย่างที่บอกกำลังเอาไมค์มาเล่นอย่างนี้นะ เจอไนกี้เพราะว่าเจอไนกี้ทั้งสองตัวเลยเป็นเวอร์ชั่นตำนานทั้งสองด้วยนะ โอ้โห จะเติมอะไรขนาดนั้น ซึ่งตอนตอนนี้เหลือแค่เรากับไนกี้สองตัวนะ เราจะโดนลุมไหมก็มาดูกัน เรามีเซตอะไรบ้างก็คือของเราอ่ะมีหมวกไทเทเนียม ซึ่งมันหายไปแล้วนะแล้วก็ มันหายก็คือความสามารถมันหมดไปแล้วเออ แล้วก็ รองเท้าโล่ ไม่ใช่รองเท้าโล่สิเป็นรองเท้ายาไดเมนชั่น แล้วก็บัตรเชิญบัตรเออบัตรเชิญกุหลาบสาบล่าสุด แล้วก็สุดท้ายเป็น ดาร์กโดนก๊อปปี้การ์เดียนของเขาแอรอน ตัวนี้เป็นไนกี้มี เขาเรียกว่าของอะไรนะบอทสวิต ฟองสบู่นะ แล้วก็ หมวกอัค หมวกอวกาศไทเทเนียม แล้วก็ตุ๊กตากักขังหลุมดำ แล้วก็สุดท้ายเป็นจี้ของคีมูนนะ ที่มัน ที่มันเขาเรียกว่าอะไรตัวเนี้ย มันแจกอะอุปกรณ์เขียนแบบ double wing เออ แล้ว แล้วก็ตัวที่สองก็จะมีหมวกไทเทเนียมโจมตี อุปกรณ์เขียนแบบเขียนแบบเรือลาดตระเวนวาร์ป แล้วก็แม่เหล็กไฟฟ้า แล้วสุดท้ายเป็นถุงมือไททันนะ โอเค ทอยสาม ยังไง ดูดเราเหรอ ดูดไม่เข้า ดูดไนกี้จะฆ่ากันเองหรือเปล่า โอ้ยโดนเขาเรียกว่าอะไร ไอ้ลูกเต๋าทำลายลูกเต๋านะ อันนี้น่ารำคาญมากเลย เราต้องเบิ้ลสิบสองให้ได้ทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องฆ่าคนใดคนหนึ่งก่อน เอ๊ะ เราโดนกักขัง อ๋อ เราพลาดทุกคน เราพลาดไปได้ยังไงเนี่ย เพิ่งอ่าน อ่า เราเพิ่งอ่านความสามารถของอันนี้อยู่แท้ๆเลย แต่ว่าดันพลาดเฉย เราไม่ทันได้ดูเนาะ เพราะว่าไอ้พื้นที่ตรงนั้นมันเป็นสีแดงแบบ มันก็เลยทำให้มองไม่ชัดอะ มันเป็นความสามารถของไนกี้อะนะ เบิ้ลสิบสองไปลูก เบิ้ลสิบสองไปอีกรอบหนึ่ง ไนกี้ตัวไหนก็จะตายเนี่ย สีเขียวก็จะตายเหรอ เอาสีเขียวไปแดกก่อน เจ็ด หก เก้า โอ้โห ไนกี้ตุยไปหนึ่งคนนะ เหลือแค่ตัวเดียว ซึ่งทำไมผมถึงฆ่าไอ้ไนกี้ตัวนั้นก่อน เพราะว่าถ้าเป็นเราฆ่าไปตัวใดตัวหนึ่งก่อน ครั้งต่อไปมันจะ เราจะได้ไม่ต้องรู้ในว่าสมมุติว่าเราจะต้องเชิญแล้วตัวไหนจะโดนอย่างเงี้ย คือมันก็ต้องโดนตัวที่มันเหลืออยู่แล้วใช่ไหม ถ้ามันเหลือต้องสองตัวเนี่ย มันต้องสุ่มตัวใดตัวหนึ่งไงทุกคนโอ้ไนกี้โจมตีเราอย่างหนักหน่วงเลยนะทีนี้ โอเค ตกเมืองเราเองนะ ผมไม่แน่ใจว่าตกเมืองเราเองเราเขาต้องจ่ายไหม จ่ายอยู่นะ สิบแบบเบิ้ล ไม่เบิ้ลไม่เป็นไรนะ เราจะเลือกเป็น อืม โล่ไปก่อนนะ ป้องกันไว้ก่อนอันตราย โอ้โห มันไม่ออกทุกคน ดีนะที่เราเลือกโล่ อะไรไม่ออกก็คือไอ้ดูดอะไม่ออก ที่จริงเราจะจบวีคได้นะเนี่ย แค่เบิ้ลสองอะ ยังไง เป็นถึงเกรตาต้องล้มให้ถึงที่สุด เจอไนกี้ทั้งที อันนี้ เบิ้ลสิบสองไปลูก คือตอนนี้ถ้าเราจัดตรงที่เรายืนอยู่มันได้นะ แต่ว่า ไนกี้มันก็จะสามารถที่จะมันจะกลับมาเอาอันนี้ไงทุกคน เมื่อมันวนกลับมาปุ๊บมันก็จะได้การ์ดนางฟ้าไปอย่างเงี้ย หรือเผลอๆถ้ามันดวงดีมันอาจจะได้การ์ดส่วนลด ยกเว้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย โอ้ยไม่มีอะไรเลย เราโดนขังนะตอนนี้ แต่เรามีโล่อยู่ ทีนี้แหละ เบิ้ลสองออกห้า โดนไหม เลือกโล่อีกขั้นหนึ่งนะ อ่า หมวกนางหมดแล้วทุกคน มาตรงนี้ เชิญมาดอกกุหลาบ นางโดนดอกกุหลาบไปแล้วทุกคน ไนกี้เป็นยังไงล่ะ เอาสาม เนี่ยทอยยังแม่นอย่างกับจับวาง ตัดนางฟ้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมทุกคน ไนกี้นะ คือแบบไม่ใช่แบบระดับ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ระดับ อีโว หรือว่ากระจอกง่อยๆอย่างตำนาน เป็นถึงระดับ ตำนานเลยนะ เออ แต่ของเราอ่ะ เราเป็นแค่ เขาเรียกว่า เราเป็นแค่ อีโว แต่ไนกี้ลองดูสิ ไม่เสียแรงเลย ผมมีสองตัวนี้ ผมรู้สึกว่า เออ ผมดีใจแล้วนะทุกคน คือแม้ว่าผมจะไม่มี เจ เอ้ย เขาไม่ใช่เจวสิ แม้ว่าผมจะไม่มียอมรากับไนกี้อ่ะ แต่ผมมีสองตัวที่โหดมากๆในเมตาก็คือสายล้มก็คือตัว อ่า เกรตันแหละ แล้วก็ตัวสายวิกก็คือตัวนี้นั่นเอง หลายคนอาจจะรู้แล้วนี่ไงทุกคน เออ มีทั้งสายวิสายล้มที่เป็นตัวเมตาคือผมไม่จำเป็นต้องหาอะไรแล้ว ซึ่งผมคิดว่ามันจะสามารถที่จะ อยู่ได้นานอ่ะ สองตัวนี้อ่ะ สองตัวนี้สามารถอยู่ได้นานเลยนะ เดี๋ยวเราจะ มาเปลี่ยนเป็น เดี่ยวดูนะว่า จะปิด เอ่อ ว่าจะ เจอกับตัวอะไรนะ อยากเจอแบบพวกเมตาอะไรแบบเนี้ย โห ไม่ใช่แล้วถ้าเป็นแบบนี้ โห ตัวนี้เป็นสายวิกแบบโคตรเร็ว ดูมันเอาโทรโข่งมา เราจะต้องไปกระจายแลนด์มาร์กนะ ถ้าเจอตัวนี้ต้องกระจายแลนด์มาร์กไว้ก่อน เพราะไม่อย่างนั้นคือ แต่ว่าเรามีข้อดีอย่างหนึ่งนะ แต่อันนี้คือเขาไม่สามารถทาสีเราได้ ไอตัวนี้ผมบอกเลยว่าไอตัวมันโหดนะ โหดพอๆกับพิวเลย คือถ้าสมมุติว่าพิวได้สิบอะ มันอาจจะได้ เก้าจุดห้า ประมาณนั้นอะ มันโหดมากเลยตัวนี้ ออกกอก็ไม่มี มันโหดในที่นี้คือโหดในแบบจบเร็วนะ ก็คือสายสายวีคนั่นเอง มันจบโคตรเร็วตัวเนี้ย เจอในลีกก็หัวร้อนเหมือนกัน ไม่ว่ามันจะเป็น อีโว เฮ้ยมันฉลาดด้วยนะ คือมันไม่จะมันไม่สร้างแลนด์มาร์ค สร้างไหมล่ะ มันไม่สร้างแลนด์มาร์คทุกคน อืม เป็นยังไงนะ ทีนี้มันน่าจะสร้างเพราะมันลุ้น นะจริงด้วย สร้างไหม มันน่าจะสร้าง มันน่าจะทอยสาม เห็นไหมทุกคน ไอตัวนี้มันโหด มันโหดนะที่นี้คือมันไม่ มัน ถ้า ถ้าแบบเอามาเล่นแบบต่อสู้แบบเนี้ย เออ เราก็ต้องยอม เพราะว่าเกรต้าของเรามันเป็นสายลงอยู่แล้วเนาะ ใครมันจะมาวิกอะไรของเขาก็แล้วแต่ คือเราไม่ได้สนใจแล้ว เหมือนเมื่อกี้ตาที่เราเมื่อกี้ที่เราจะจบวิกเราก็สามารถจบได้ แต่เรามาเล่นล้มไง อืม มาดูตาต่อไป เราจะเจอกับใคร เจอคีมูลนะ ตานี้ คีมูลก็ถือว่าเป็นตัวละครเมตาเหมือนกันนะ มาดูว่านางมีอะไรบ้าง มีกันวิก เลือกโล่นะ เจอคีมูลต้องเลือกโล่ เบิ้ลสิบสองไปลูก เบิ้ลสิบก็ถือว่ายังดีอยู่นะ อย่างน้อยมันก็ยังเบิ้ลเราจะพยายามให้แลนด์มาร์คหรือว่าเมืองของเราอยู่ใกล้กันไว้นะ เพื่อที่เวลาโจมตีฝ่ายตรงข้ามมันจะได้โจมตีแบบ ทีๆอ่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือจะได้ให้ผมอยู่ตำแหน่งนี้เพื่อที่ผมจะได้ป้องกันคีมูลด้วยเนาะ โอเค ยังไง โอ้สุดท้ายก็ต้องไป โอเค รองเท้ายังออกอยู่นะ มาตรงนี้ก่อน อย่างน้อยคีมูลมันจะต้องถอยสองตา เห็นไหมทุกคนดีนะที่เรามี ไอ้ โดนการทาสีอ่ะ เพราะไม่งั้นไอ้ตัวนี้ทาสีเราแน่ โอ้โดนโล่โดนทำลายโล่ไปแล้วหนึ่งสเต็ป เนี่ยอันนี้คือขนาดมันยังไม่ได้ทอยนะทุกคน เอาให้เขาไป จ่ายไหม ไม่จ่ายเราอีก ทีนี้เราจำเป็นต้องใช้นะ อืม เขาขาย คือเราต้องเบิ้ลให้ได้แค่นั้นแหละประเด็น ผนึกมาเบิ้ล เอาคูณแปดสิบไป ลืมไปว่าเรายัง เป็นหุ่นไล่แกอยู่นะ คีมูลทำอะไรไว้ ชี้ด้วย ใครชี้เมื่อกี้ อีกหนึ่งสเต็ปไหม เรียกอีก เอาดอกกุหลาบไปกิน โอ้ยยอมเลยทีนี้ล้มละลาย แหมเป็นอะไรที่โหดมากเลยนะทุกคน ผมถึงบอกไงว่าไอ้ตัวเนี้ยมัน มันเป็นตัวเมตาถ้าพูดถึง สายล้มนะ ผมว่าอันดับหนึ่งโนหนึ่งสายล้มก็คือตัวเกรต้านั่นแหละ แต่มันอยู่ที่ใครจะเล่นด้วยนะ ถ้าใครเอามาจับเนี่ย บางคนก็เล่นไม่ถนัดก็ ก็อาจจะเล่นไม่ได้ ใจจริงนะผมชอบสายลุกมากกว่า แต่ว่าเวลาลุยลีกอะผมบอกตามตรง ผมจะ ผมจะใช้ตัว ตัวพิวในการเล่นมากกว่า เพราะว่า ถามว่าถนัดอะไรเหรอ ก็คือมันไม่ใช่ว่าเราถนัดอะไร แต่ว่าเราลองเล่นดูแล้วนะ หรือเราคิดว่าเราชนะตัว อ่าสายวิกได้ง่ายกว่าเฉยๆนะ ซึ่งบางคนอาจจะถนัด เกต้าอย่างนี้ก็ได้นะทุกคน แต่ผมแค่ไม่ได้ถนัดในการเล่น มันถนัดแหละ แต่ว่าเวลาเจอศัตรูผมรู้สึกว่า พิวอ่ะมันชนะง่ายกว่า แต่ในกรณีที่เราจะเก็บคะแนนแน่นอนว่าผมจะต้องใช้เกรต้าอยู่แล้ว โอเค ทีนี้ติดคุก เราเจอกับเอเลบอสนะ เอเลบอสนี่ผม feel มันเหมือนกับ อ่ากาลาซีเอลิเซ่หรือว่าเอลิเซ่นั่นแหละ คือผม ผมไม่ได้สักเวอร์ชั่นเลยไอ้สองตัวนั้นนะไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นธรรมดาเวอร์ชั่นแบบ เวอร์ชั่นแบบ อีโว หรือว่าแบบหลายหลายเวอร์ชันเลยนะ อย่างกาลาซีเอลิเซ่เนี่ย คือผมไม่ได้สักเวอร์ชันเลยว่างี้เถอะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนเอเลบอสเลย เหมือนดวงมันไม่มากับเขาอะ มีอีกตัวหนึ่ง ทูตสวรรค์อาสลัน เออ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนผมก็ไม่ได้สักเวอร์ชันเลยสองตัวนั้นอะ แปลกเหมือนกัน เราจะฆ่าเอเลบอสแล้วนะ เราจะตุยนางแล้วเพราะว่า คลิปของเราเริ่มยาวแล้วทุกคน โดน ยังไม่โดนดอกกุหลาบนะ ดอกกุหลาบ ยังไม่โดน ทีนี้ล่ะ มันต้องโดนสักตา ยังไม่ทันได้โดนเลยตายกันแล้ว โอเคเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดติดตามนะสำหรับ อ่าเพื่อนๆมีบอกว่า ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆบอกว่าตัวอื่นโหดกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ โอ้เป็นอะไรที่สนุกมากเลย ได้เล่นก่อนแต่ว่าชนะ อ่า อีโว อีตำนานสิตำนานไนกี้ทั้งสองตัวเลยทุกคน โหดบอกเลย